อ่าใช่ครับบนเรือทั้งหมดก็เป็นอาสาสมัครร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อเป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนที่มาเนี่ยไม่ได้รับค่าจ้างครับเป็นอาสาสมัครที่เดินทางมาทั่วโลกครับสำหรับเรือลำนี้จะเดินทางไปทั่วเอเชียครับ
อ๋อใช่ครับ
ตอนนี้สิบห้าปีแล้ว
ตอนนี้สิบห้าปี
ยังมาไม่ถึงเขาก็เลยเขาก็เลยมีลำใหม่มาเป็นลำที่แบบย่อมหน่อยเพื่อจะเดินทางในเอเชียได้
อ๋อรถ
ให้ให้คนเอเชียหายคิดถึงครับ
อ่าเห็นไหมฮะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาราร้องไห้นะครับผมกับผมพอตเตอร์นะครับรับหน้าที่พิธีกรเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราอยู่นอกสถานที่นะครับอยู่ที่เรือ Doulos Hope นั่นเองนะครับทุกคนเรือนี้นะครับบอกเลยว่าเขาจะเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ยล่าสุดนะครับที่แม่หมูนะครับทีมงานดาราร้องไห้เรามาก็คือเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผมก็อันนี้ก็ถือว่ามาเทียบท่าเรือที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งที่คลองเตยนะครับผมปักหมุดมาที่ท่าเรือคลองเตยหรือว่ากงสุลกากรท่าเรือก็ได้นะครับคือเรือนี้เนี่ยจะเป็นเรือที่เขาจะไปหลายๆประเทศเพื่อไปรวบรวมหนังสือซื้อหนังสือจากต่างประเทศนะครับในราคาถูกขายไปขายมาแลกเปลี่ยนจนแบบว่าให้มันเป็นค่าเงินที่ถูกอะครับทุกคนนะครับก็จะนำมาขายนะครับผมในประเทศไทยเราซึ่งราคาถูกมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับผมสาเหตุที่ต้องมาเนี่ยเพราะว่ารายการเราอะอะไรที่มันเป็นอะไรทำนองเนี้ยที่มันหายากๆมันต้องเก็บไว้ถูกไหมเก็บไว้ในแคปซูลกาลเวลาตามสไตล์ดาราร้องไห้นั่นเองนะคือเรือใหญ่มากทุกคน ว้าวก็ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตวิธีการเดินทางมาที่ว่ายังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับ วิธีมานะครับพอเรามาถึงตรงท่าเรือนะครับก็มาจอดรถตรงลานบริเวณนี้นะครับทุกคนเขาจะมีไม่ต้องเข้าไปตรงตรงด่านนะครับมาจอดตรงลานแล้วก็เขาจะมีรถบริการรับส่งให้นะครับผม แบบว่าดีมากๆเลยนะครับ
เขาเรียกลานสหภาพสหภาพท่าเรือ
อ่ามาปักหมุดมาที่ท่าเรือคลองเตย
ใช่
แล้วก็มาจอดที่ลานสหภาพ
เออเนี่ยลาน
แล้วก็จะมีรถตู้พี่ที่เขาขับอยู่ตัวนี้นะครับพาพาเข้าไปที่เรือเรือนะครับผมเวลาเปิดคือบ่ายโมงถึงสองทุ่มใช่ไหมครับรอบสุดท้ายสองทุ่ม
อ่าฮะ เข้าเข้าอ่าเข้าสองทุ่มแต่ออกกับสองทุ่มครึ่ง
อันนี้คือรอบสุดท้าย
ยังยังฮะวิ่งวิ่งถึงสองทุ่มครับ
อ๋อโอเคครับโอเคเราก็จะไปดูข้างในกันนะครับผมคือต้องบอกว่าเรือที่เขาจะวิ่งไปหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับเขาก็จะมีการนำหนังสือในแต่ละประเทศเนี่ยเหมือนเขาจะเทรดเงินไปแบบว่าสมมติไปที่ต่างประเทศใช้เป็นเงินดอลลาร์เขาก็จะเอารายได้ที่เขาขายจากหนังสือที่จากประเทศถูกๆอ่ะเขาก็จะแบบเฉลี่ยค้าไปเพื่อที่แบบว่าเราสามารถซื้อหนังสือจากต่างประเทศได้ในราคาถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เขาไม่ได้มาทุกปีนะครับทุกคนเหมือนจะล่าสุดที่มาน่าจะสิบปีที่แล้วนะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ ใครที่แบบว่าไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้ก็ต้องรีบมาก่อนวันที่ สามสิบ นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไปสาขาแต่เฉพาะไออ่าของเรือลำเนี้ย มันมีอยู่หลายลำนะเขามีหลายลำนะ
อ๋อ
ครับ
คือมีหลายบริษัทด้วยแล้วก็อย่าง Doulos Hope เนี่ยก็จะมีหลายหลายลำด้วยที่เขาจะวนเวียนไปไม่ใช่ว่าสิบปีมาครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ ครับใช่ครับลำนี้อาจจะสิบปีมาครั้ง
อ่า
แต่ว่าลำอื่นๆอ่ะ
อ่า
อ่าอาจจะมา
โอเคผมเข้าใจแล้วอ่ามาถึงตรงนี้แล้วนะ
อ่า ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปตรงนั้นซื้อตั๋วครับ
แต่ขอบคุณมากครับคุณลุง
ครับอ่า
ได้ข้อมูลมานะครับ คือเรือเรือลำที่เราจะไปเนี่ยสิบปีมาครั้งหนึ่งก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ลำเดียว อ่ามันอาจจะมีลำอื่นๆรูปแบบอื่นๆอะไรแบบเนี้ยมาในแต่ละปีด้วยวนเวียนกันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเรือลำเดิมสมุดแบบเดิมก็อาจจะสิบปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือความน่าสนใจนะครับ นี่นะครับทุกคนลำใหญ่มากโคตรใหญ่โหแล้วดูทางขึ้น ก็ที่นี่นะครับจะมีค่าเข้าเรือนะครับ ยี่สิบ บาทต่อคนนะครับ เด็กอายุต่ำกว่าเท่าไหร่สักอย่างเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้แต่ว่าผู้ใหญ่ที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปขึ้นฟรีนะครับทุกคนมาไปครับ อย่าห้ามเอาอาหารเครื่องดื่มมานะครับ อย่านะครับ เพราะว่าที่นี่มีขายมาอุดหนุนนะครับ ผมว่าต้องมีอะไรที่แบบเป็นอาหารประจำชาติหรือ something ขายบ้างแหละมานะครับ แล้วก็ห้ามใช้นะครับ อ๋อ ห้ามใช้มือถือบนสะพาน เพราะว่าเดี๋ยวมันตกไงคนมันขึ้นเยอะนะครับ ห้ามใช้นะทุกคน ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยมีคาเฟ่ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมาก คือผมมามาหลังจากพระอาทิตย์ตกแล้วเนาะ ถ้าใครมาช่วงห้าโมงอ่ะจะจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆด้วยนะครับไปเข้ามาแล้ว ผมเพิ่งจะเคยได้ขึ้นเรืออะไรอย่างนี้ครั้งแรกนะครับทุกคนว้าวตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นั่นเองนะครับ บรรยากาศดีมาก คือมีมีหนังสือแบบจากต่างประเทศเยอะมาก การ์ตูนทุกอย่างเลยนะครับ ว้าวขนลุกเลย Star Wars unit สามร้อย ไม่แน่ใจว่า สามร้อย บาทหรือว่า สามร้อย อะไรนะ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยสามร้อย บาทนะ โคตรถูก อ่าทุกคนเขามีค่าเงินให้ดูอยู่ว่า เขาจะมีค่าเงินเป็น unit นะครับ ตรงนี้เห็นไหมเมื่อกี้สามร้อย unit ก็หูสองร้อยสี่สิบ บาทเหรอ Star Wars แบบเป็นเป็นเล่มแบบมีกระเป๋าจับอะถูกมากโคตรถูก อันนี้จะเป็นหนังสือโซนเด็กเยอะมาก มีสองแถมหนึ่งด้วยนะครับ มีสองแถมหนึ่งด้วย ว้าว คือเราอาจจะมาดึกไปแล้วก็อาจจะไม่มีคนก็เป็นข้อดีนะ แบบเรามาถ่ายอาจจะไม่ต้องติดคนเยอะอะไรเงี้ย ใครชอบไหมฮะ นี่ใครชอบไหม มีสติกเกอร์ด้วย มีสีให้ระบายนะครับ อันนี้จะเป็นโซนเด็กๆนะ มาเดี๋ยว insert บรรยากาศโดยรวมให้ดูนะครับผม รู้สึกว่าหมูเด้งจะดังมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่า Fiona the Hippo นะครับ ตื่นเต้นนะทุกคนแบบว่าเหมือนเราจะได้เห็นความรู้อะไรบางอย่างที่ เป็นหนังสือเนาะเข้าใจว่ายุคนี้เนี่ยเรามีเรื่องของโซเชียลที่มันแบบสามารถเข้าถึงอะไรก็ได้ข้อมูลทุกอย่าง แต่ว่าพูดถึงบรรยากาศอาจจะเป็นสักสิบปีก่อนเนี่ยถ้ามีเรือแบบนี้มาเนี่ยมันคงจะมีมูลค่าที่แบบมหาศาลมากๆเลยสำหรับผมนะผมคิดว่าใครที่แบบเป็นสายหนังสือนอนหนังสือควรจะมาบางทีอ่ะเราอาจจะเจอหนังสือที่แบบไม่มีขายเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอปช็อปต่างๆอาจจะไม่มีแม้กระทั่งข้อมูลในโซเชียลบางอย่าง ถ้าเกิดไม่มีคนลงไปทำเว็บไซต์หรือว่าแม้แต่กระทั่ง เอ ไอ นะครับถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยหนังสือพวกนี้ยังสำคัญอยู่ครับเราไปดูบรรยากาศโดยรวมข้างในเขาเป็นยังไงบ้าง Children Reference หนังสือเรียนภาษาอังกฤษ ทำไปเล่นไปนี่ เห็นนะ ว่าวันนี้ผมน่าจะได้เสียเงินแล้วแหละเพราะว่าช่วงนี้กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะครับ คือต่อให้ยุคนี้สามารถเรียนภาษาอังกฤษในโซเชียลต่างๆได้แล้วผมว่ายังไงการที่ต้องเขียนต้องแต่งประโยคต้องเรียนในหนังสือก็ยังสำคัญอยู่ นะเพื่อเพื่อแบบฝึกทักษะนะครับ แล้วแน่นอนว่าสไตล์รายการของดาราร้องไห้นะครับทุกคน เราต้องหาหนังสือที่เกี่ยวกับ folklore folktale เดี๋ยวนี้ผมจะมีภารกิจให้ตัวเองนะครับว่า เราจะมีแบบหนังสือที่เกี่ยวกับ folklore folktale เรื่องเล่าตำนานอะไรต่างๆไหมเพราะว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ยยังไม่เจอนะครับเรามาดูว่าจะมีไหมที่เป็นแบบสไตล์สไตล์รายการเราแล้วถ้าเกิดว่า ได้หนังสือเล่มนั้นมาเนี่ยผมจะเอามาอ่านสรุปแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ลงในช่องให้นะครับไปไปลุยกันว่าจะเจอไหม ตอนนี้เหมือนผมจะเจอหนังสือที่แบบ อาจจะเหมาะกับสไตล์รายการของเรานะครับนี่ มันคืออะไรอ่ะคนดูดิมันดูขลังมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันคืออะไรนะครับ ราคาสองร้อยยูนิต ร้อยกว่าบาทเอง อันนี้ก็จะเป็น ภาพยนตร์ดังนะครับที่ทำไปแล้วเนาะ นี่ ว้าว สุดยอดมาก อันนี้อาจจะเป็นหนังสือนวนิยายเกี่ยวกับหนังหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าตรงนี้ มันเขียนว่า fiction นะครับ non-fiction ด้วย แต่จริงแล้วก็ไม่จริงหรอ fiction อาจจะใช่ นะครับ เพราะว่าหนังสือนิยายบางอ่านบางอย่างตรงนี้ถูกทำเป็นหนังแล้วก็มีนะทุกคน ยังไม่ใช่สิ่งที่เราตามหานะครับไปกันต่อ โหมีเยอะมากเลยอะ ว้าวอันนี้ดูแบบ ดูแพงมาก หนึ่งพันสามร้อย ยูนิตนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาททุกคน เน็ตไบเบิลนะครับเป็นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นั่นเอง ว้าว นี่ ผมว่าอันนี้น่าจะใกล้เคียงกับสไตล์รายการของดาราร้องไห้นะ ที่แบบเราพูดถึงเกี่ยวกับศาสนาเรื่องของความเชื่อ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับไบเบิลทั้งหมดเลยเนี่ยดูเลย ซี เอส บี ครับ ว้าว คือ มันดูเหมือนไม่มีอะไรก็จริงแต่ว่าของมันเยอะมากนะไม่รู้ว่าคือมันมีตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วอะ แล้วผมเพิ่งเดินทางมาไม่แน่ใจว่ามันแบบหมดไปหรือยังอุ๊ยอันนี้อะไร เราเริ่มเห็นอันนี้แล้วทุกคน มังงะนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ ญี่ปุ่นแต่ว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เออเริ่มเริ่มเห็นอะไรแบบนี้ละ เขาน่าจะบอกแล้วว่าแบบว่า หนังสือที่ไหนมาจากประเทศไหนอะไรอ่ะน่าจะบอกเนาะ มาเวล ดูดิมีหมดเลยทุกคน Star Wars อีกแล้ว อันนี้กี่บาทเอ่ย ไม่มีราคาบอก ดูดูดูอะไรนี่ บัซไลเยียร์ทุกคนเป็นภาคแยกของบัซไลเยียร์เหรอใช่ไหม ใครที่ชอบนะครับ Toy Story นะนี่เป็นภาคแยกของบัซไลเยียร์ตอนนี้ก็เหมือนกำลังจะทำเป็นเป็นตัวภาพยนตร์หนังอยู่ที่แบบเป็นแอนิเมชันอ่ะอืม ทำไปแล้วแหละถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะทำไปแล้ว มีแยนกัปตันอเมริกานะครับ Winter Soldier ภาคแยกมี Winter Soldier ครับทุกคนมีใครไม่รู้จักบ้างมาเวล ประมาณน่าจะประมาณ ต้องมาแกะเหมือนจะแบบสามร้อยไหมหรือว่าแปดร้อยแต่ว่าอยากได้ผมว่าผมน่าจะต้องเสียเงินแล้วแหละรอบนี้ โห อันนี้คือของแรงหมดเลยอ่ะ ผมว่าผมต้องต้องจัดแหละ ต้องจัดแล้วผมว่าผมต้องจัดแล้ว นี่ เนี่ยข้อดีอ่ะทุกคนเขามีทุกอันเลยนะเขาจะบอกเลยนะว่า ยี่สิบห้า ยูนิตเท่ากับยี่สิบบาทนะครับผมเริ่มผมเริ่มจำได้แหละผมจำได้แหละเห็นไหม อันนี้คือเหมือนเป็นยูนิตเงินที่เขาแบบ แปลงเฉลี่ยค่ะตั้งแต่ทั่วประเทศแล้วอะตั้งแต่หลายประเทศอะจนมันได้ราคานี้อะเออผมว่ามันถูกมากนะ ภาษาอังกฤษอีกแล้ว ว้าว ว้าว ภาษาอังกฤษอีกแล้ว แต่เป็นเกี่ยวกับโดรนนะครับ อันนี้คือเป็น Dictionary จากออกฟอร์ดนะครับทุกคน คำศัพท์โคตรเยอะ แต่ว่าเขาไม่มีแปลไทยให้นะ ทุกคน ไม่มีแปลไทยให้นะ มีแต่อังกฤษล้วนเลย นี่ ตอนนี้ยังไม่เจอหนังสือที่เป็นสไตล์รายการเรา นอกจากที่จะเป็นโซน Bible นะครับ ที่เกี่ยวกับความเชื่ออะไรเงี้ย ตอนนี้กำลังหาหนังสืออะไรแปลกๆที่แบบอาจจะได้เจอของดีที่มาจากจีนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเลยลองดูอยู่นะครับ เดี๋ยวหาดูอยู่ ทุกคนผมว่าผมจะสัมภาษณ์พนักงานดีป่ะ แต่เขาเป็นภาษาอังกฤษนะ หาคนตัดต่อว่าแปลไหวป่ะ <laughs> แปลไหวป่ะ อยากสัมภาษณ์ว่าเขาแบบอยู่ที่นี่มาแบบนานแค่ไหนแล้วเงี้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ Recreation เหรอ อ๋อ น่าจะเกี่ยวกับพวกออกแบบต่างๆนะครับ นี่หนังสือออกแบบก็มีเนาะ ใครอยากได้ไอเดียอะไรใหม่ๆในการทำแบรนด์เสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ ก็มาได้ มี woodcraft ด้วยนี่เห็นไหม ว้าว ว้าว ทึ่งมากนะครับ บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเป็นคนไทย เพิ่งจะเจออะไรอย่างนี้ครั้งแรกนะครับ ว้าว อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปตามหานะครับผมเขาเรียกว่าหนังสือที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับรายการของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับทุกคนไป Bibles Bible เล่มนี้น่าสนใจครับ คือเรื่องนี้มันเขียนว่า Dracula แต่ว่ามันไม่ใช่ Dracula ที่เป็นคนเหมือนที่เราเข้าใจ แต่มันเป็นค้างคาวแล้วค้างคาวมันมีความเหมือนนกเค้าแมวปะลองดูดิ เห็นปะเฮ้ยผมว่าเขาเขียนว่า Wordsworth Classic นะครับ มันคือมันคือนิยายอะทุกคน เดี๋ยวลองให้พี่เอกไปหาข้อมูลมาว่ามันมีค้างคาวหรือว่า Dracula อะไรที่มันดูคล้ายๆเป็นสภาพแบบเนี้ยนะครับ อาจจะมาทำคอนเทนต์ในรายการของเราได้นะครับ อ่ะถือว่าอันนี้ใกล้เคียงกับรายการของเราแหละ เดี๋ยวหาต่อครับอีกสักอย่างหนึ่งอีกสักอย่างหนึ่งไปโอ้หมวกคือเข้ากับผมพอดีแหละสี่ร้อยยูนิต อืม บริเวณหนังสือน่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนมีแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวเนาะเฮ้ยผมยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นก่อน ก็ขึ้นมาจะเป็นหนังสือเพราะฝั่งนู้นก็จะเป็นคาเฟ่แล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค ว้าว reference โหมีหนังสือเกี่ยวกับแบบว่าแรงบันดาลใจเหมือนแบบพวก life coach ด้วยนะครับเยอะเลยฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีนะครับใครที่ชอบหนังสือผมว่าไม่ควรพลาดจริงๆแหละผมมั่นใจว่าหนังสือบางอย่างอ่ะ อ่าไม่มีขายในเว็บไซต์อะไรต่างๆด้วยนะครับ โอ้เกี่ยวกับธุรกิจก็มีเห็นไหม นะครับภาวะผู้นำความเป็นผู้นำแล้วก็ business นะครับใครที่ชอบในเรื่องของทำธุรกิจแล้วก็อยากเป็น leader ที่ดีหรือผู้นำที่ดีหรือว่ามุมมองของผู้นำก็ มีตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษด้วย ผมกำลังมองหา วอร์เรนบัฟเฟตอยู่จะมีเปล่า <laughs> ต้องมีนะวอร์เรนบัฟเฟตอะ นักลงทุนแบบระดับโลกอะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเปล่า อืมไม่อาจจะมีนะไม่เห็นเลย โรเบิร์ต เอ็ม ซี นะครับ โอเคทุกคน หนังสืออื่นๆน่าจะไม่มีแล้วที่เกี่ยวกับรายการของเรานะครับ ผมคือเขาจะมีหมวดหมู่บอกอยู่ใช่ไหมมีทั้งหมวดหมู่อาหารหมวดหมู่ธุรกิจหมวดหมู่อะไรต่างๆซึ่งรายการของเราก็จะอยู่กับเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็ story เรื่องราวแหละใครที่อยากจะมาชมความแบบว่าแปลกตาหรือสัมผัสบรรยากาศ แบบนี้นะครับก็สามารถมาได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามันไม่ได้แบบมาบ่อยๆนะครับ อาจจะมีบางเรือบางเรือแบบว่ามาหนึ่งปีครั้งหนึ่งสองปีครั้งหนึ่งหรือไม่ก็อย่างลำนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นแบบสิบปีแล้วที่เพิ่งมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศร้านคาเฟ่กันไหมทุกคนเห็นไหมเผื่อว่าเราได้ชิมอะไรแบบเกี่ยวกับที่นู่นเลยอ่ะ <laughs> อาจจะมีกาแฟต่างชาติอะไรว่าไปไปไปกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าหน้าที่กันนะครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
ครับ บอสนะครับชินภัทร พัสสุริโชติครับตอนนี้เป็นอาสาสมัครที่จะช่วยตอนที่เรือมาอยู่ที่นี่ที่เมืองไทยครับ
อ๋อแต่พี่ไม่ใช่คนที่แบบอยู่กับอ่าเรือไปต่างๆใช่ไหมฮะ
ต้อง พี่เคยไปเรือมาสามปีครับเมื่อประมาณปีสองพันสิบเจ็ดถึงสองพันยี่สิบครับ
อ่า โอ้นานมากคือทุกคนที่อยู่บนเรือคือเขาแบบใช้ชีวิต still อยู่ที่เรือแล้วก็ไปตลอดไหมครับหรือว่าเปลี่ยนไปตามแบบว่า
อ่าใช่ครับบนเรือทั้งหมดก็เป็นอาสาสมัคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อเป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนที่มาเนี่ยไม่ได้รับค่าจ้างครับเป็นอาสาสมัครที่เดินทางมาทั่วโลกครับแต่เรือลำนี้จะมีอาสาสมัครทั้งหมดหนึ่งร้อยคน
หนึ่งร้อยคน
ใช่ครับแต่ละคนก็จะทำหน้าที่แต่ละแผนกที่เดินทางไป สำหรับเรือลำนี้จะเดินทางไปทั่วเอเชียครับ
อ๋ออ๋อสำหรับนี้คือไม่ใช่ทั่วโลกแต่เป็นทั่วเอเชีย
ใช่ครับก็จริงจริงๆแล้วคือเรามีสองลำนะตอนนี้นะครับแล้วก็ลำแรกเนี่ยเป็นลำใหญ่กว่าจะมีอาสาสมัคร
ครับ
สี่ร้อย คน จริงๆก็เดินทางมาเมืองไทยเนี่ยประมาณปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ตอนนี้เดินทางไปถึงที่แคริบเบียนละตอนนี้อยู่อเมริกาอเมริกากลางครับแล้วก็
อ๋อ
นานกว่าจะมาเมืองไทยกว่าจะมาเอเชีย
เห็นบอกอยู่ว่ามันจะมีอยู่ลำหนึ่งที่แบบสิบปีแบบวนมาครั้งหนึ่งอย่างนี้ไหมอาจจะเป็นตัวนั้นใช่ไหมอาจจะเป็น
ใช่ครับเนี่ยตอนนี้ตอน ตอนนี้สิบห้าปีแล้ว
ตอนนี้สิบห้า
ยังมาไม่ถึงเขาก็เลยเขาก็เลยมีลำใหม่มาเป็นลำที่แบบย่อมหน่อยเพื่อจะเดินทางในเอเชียได้
อ๋อรถ
ให้ให้คนเอเชียหายคิดถึงครับ
อ่าเห็นไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าของรายการเคยมาเมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม อ่าครับ
ครับตอนนี้เป็นคุณยายอายุ เจ็ดสิบกว่าแล้วเข้ามาตอนหกสิบอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่
ซึ่งก็ เขาก็ให้ผมมาถ่ายซึ่งเราก็ทำรายการเกี่ยวกับพวกเราพวกเทลเรื่องเล่าวันนี้อยากจะมาหาหนังสือที่อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ของประเทศอื่นๆบ้างที่แปลกๆอะไรเงี้ยแต่ผมยังหาไม่เจอเลยใช่
อ๋อครับ อ๋อจริงๆแล้วจริงๆด้วยด้วยหนังสือของเราเป็นหนังสือที่มาจากต่างประเทศนะครับก็จะหลายรายการในส่วนของเวลาเดินเดินทางไปประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนเนอร์มานะครับก็จะมีทั้งผู้สนับสนุนมาหรือเราจะรู้จักสำนักพิมพ์แล้วก็ซื้อมาในราคาที่ไม่แพงมากเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าราคาหนังสือเนี่ย
ครับ อืม ถูกมาก
ก็จะถูกมากใช่ครับ
ถูกมากจริงๆครับถูกมาก
หลายๆรายการก็จะไม่มีขายในประเทศไทยครับก็คือจะเรานำเข้ามา
ถ้าสมมุติว่าเรือเนี้ยออกจากที่นี่ไปแล้วในวันที่สามสิบที่จะถึงนี้ใช่ไหมวันสุดท้ายแล้วคิดว่าอีกสักประมาณกี่เดือนกี่ปีจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
คือจริงๆจริงๆเรือลำนี้ครับสร้างเมื่อปีสองพันยี่สิบสาม
อ๋อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับสองพันยี่สิบสามพอเอ่อพอเราเขาก็เลือกเป็นประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆที่มา
อ๋อ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปตามประเทศต่างๆเสร็จก็กลับมาอีกทีหนึ่งในปีนี้ใช่ไหมครับแล้วแต่หลังจากเนี้ย
ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองปี
ก็ยังการการันตีไม่ได้ว่าจะมาปีไหนเพราะว่าโปรแกรมที่เกิดออกหลังจากเนี้ยโอ้โหไป
โอเค ครับผม
ยาวไปไกลเลยครับมีแนวโน้มว่าอาจจะไปถึงประเทศเอ่อปาปัวนิวกินีฝั่งนู้นเลยครับ
ว้าว
อ่าก็เลยยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่
โอเคแสดงว่ารอบหน้าถ้ามาเนี่ยต้องมีหนังสือที่แบบมากกว่านี้แล้วก็แบบ
อ่าจริงๆก็หนังสือหลากหลายครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับก็เราจะเพื่อจะเพื่อจะให้หลายๆคนที่มาเรือเนี่ยก็ไม่ได้เฉพาะเด็กนะแต่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงสามารถมีหนังสือที่แตกต่างในการเลือกซื้อได้อย่างเงี้ยครับ
ก็ อะไรอ๋อเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมว่ามันยังมีเสน่ห์อยู่ถึงแม้ว่ายุคนี้จะเป็นยุคที่หาความรู้ได้จากทั่วอินเทอร์เน็ตแต่ว่า
ใช่ครับ
ผมว่าบางอย่างอ่ะมันยังไม่ได้ลงไปอินเทอร์เน็ตถ้าไม่มีคนหยิบลงไป
ใช่
ไปอินแบบว่า add ลงไปในอินเทอร์เน็ตเงี้ย
เสน่ห์ของการเปิดหนังสืออ่านก็ยังมีอยู่ครับ
ใช่ ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่แล้วก็มีสมาธิกว่าด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราอยู่ในโทรศัพท์สักพักนึงอ่านปุ๊บเบื่อเราปัดไปเล่น ไอ จี Facebook ปุ๊บอ้าว ยาวเลยทีนี้ก็มี
ใช่ ก็คุยกับหลายๆหลายๆคนที่มามาที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีมีมีซื้อหนังสือกลับไปตลอดนะเพียงแต่ว่าถึงแม้เขาเคยอ่านแล้วหรือเขาเคยอ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วแต่เขาก็ยังอยากลิ้มรสในการอ่านสับผ่านหนังสืออยู่ดีครับ
ก็ไม่ ครับ ครับ อย่างผมเนี่ยผมเล็งไว้แล้วว่าอยากได้อะไรเพราะว่าผมชอบสะสมไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าซื้อไปก็ผมว่าไปหาซื้อที่อื่นไม่มี
ครับ
ใครมาต้องถามแน่อะไรเงี้ยโอเคคราวนี้ขอบคุณพี่มากครับผมนะ
ยินดีมากๆครับ
เดี๋ยวคาเฟ่ยังเปิดอยู่ไหมฮะ
ยังเปิดอยู่ครับเปิดถึงเปิดถึงสองทุ่มครึ่งเลยครับ
โอเคเราไป ได้ครับโอเคขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ว้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มองเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นโซนบางกระเจ้านะครับ คิดว่าน่าจะเป็นบางกระเจ้านะ ช่วงนี้ประเทศไทยเราอยู่ในช่วงหน้าหนาว ใครที่อยากจะมาและเห็นพระอาทิตย์ตกต้องรีบมาก่อนห้าโมงสี่สิบนะครับ ถ้าหลังจากนั้นไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับไปะ ที่นี่ก็มีห้องน้ำให้เข้านะครับ รีวิวคร่าวๆนะครับทุกคน เสียดายที่ ผมวางแผนเวลาผิดไปจริงๆวันนี้นะครับ จริงๆอยากจะมาตอนให้ทันช่วงพระอาทิตย์ตก แต่ว่า สภาพของการจราจรประเทศไทย จังหวัดกรุงเทพมหานครทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่า control ไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องขออภัยจริงด้วยนะครับที่ไม่ได้แบบ insert ภาพบรรยากาศสวยๆให้เห็นนะครับ ว้าวเขาเขามีดนตรีให้ด้วยนะครับ นี่เขามีนักดนตรีให้ด้วยนะครับ เป็นคาเฟ่แล้วก็จะมี น่าจะมีหนังที่ทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนาะ interesting มาครับก็มาถึงโซนคาเฟ่แล้วก็จะมี เครื่องดื่มโคคาโคล่านะครับบาบาบา ว้าว ชอบอ่ะ คือมันมีหลากหลายเชื้อชาติ แล้วก็หลายๆประเทศที่แบบเขาอาสามาอยู่บนเรือ หนึ่งคือเหมือนได้เที่ยวด้วยนะ หรือว่าผมมาลองสักปีไหม <laughs> ทุกคนผมมาลองสักปีไหมเป็น feel แบบว่า ปกติเราต้องฝึกภาษาเงี้ยลองขึ้นมาอยู่สักปีนึงเผื่อเราเก่งภาษา น่าสนใจครับ เนี่ยถ้าเกิดเรามา ทันพระอาทิตย์ตกนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่มมัน คิดดูว่าจะสั่งอะไรกินนี้เพราะว่าผมทานได้แค่ อเมริกาโน่นะครับ โอเค
Zero point nine four.
ก็จะมีเมนูกาแฟให้นะครับ มีอเมริกาโน่คาปูชิโน่คาเฟ่ลาเต้นะครับ แล้วก็มีชา มีชานมไข่มุกด้วย มีน้ำอัดลมกระป๋องนะครับ มีน้ำผลไม้ แล้วก็มีไอศครีม มี โอเคเอ่อ can I order? Okay.
Yes.
uh, a cup of Americano, one
Okay.
ice Americano.
Uh, we only have hot.
Only hot.
Yeah.
Um okay, one.
One hot Americano.
Yeah, and one ice cream.
One ice cream.
Yep.
Okay, that's all.
Yeah.
One hundred thirty baht.
Uh yeah.
Only one Americano and one ice cream.
Yes. Okay.
Thank you so much. This is no sugar. If you want.
Okay. เป็นไอศครีมนะครับ อยากลองเผื่อแบบ เป็นไอศครีมที่มาจาก เผื่อได้รสชาติอะไรใหม่ๆนะครับโอเค ว้าว
It's okay, it's okay. I don't have one.
อร่อยครับ อร่อย โอเค นี่ครับ ผมสั่งมาลองเป็นอเมริกาโน่หนึ่งแล้วก็เป็นช็อกโกแลตร้อนหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีถ้าอยากได้น้ำตาลเพิ่มก็ add เข้าไปได้ตรงนี้นะครับโอเคครับทุกคน ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอนั่งชมบรรยากาศชิลๆสบายๆสักพักหนึ่งก่อนที่เราจะไปซื้อหนังสือแล้วก็กลับบ้านกันนะครับไปโอเค อืม อร่อย เดี๋ยวลอง คือตอนนี้ผมดมอเมริกาโน่แล้วเป็น feel แบบว่า น่าจะเป็นเมล็ดต่างชาติ อืม ใช่จริงด้วยครับ เพราะว่าเมล็ดต่างชาติอะเขาจะไม่ได้ขมเข้มแบบของไทยนะ มันจะมีความนุ่มนวลบางอย่าง แต่ที่ผมซื้อไอศครีมมาเพราะว่าหนึ่งเขาไม่มีแบบเย็น ผมก็เลยจะเอาไอศครีมลงไปนะครับ ให้มันกลายเป็นมอคค่านะครับ yes โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ enjoy กับบรรยากาศสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อหนังสือแล้วก็กลับแล้วนะครับทุกคนไปก็เมื่อกี้ระหว่างที่ผมกำลังนั่งอยู่แล้วก็แบบว่าได้ทักทายพนักงานคนหนึ่งนะครับ มาจากประเทศมาเลเซียว่าผมถามเขาว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไรนะครับเขาก็บอกว่าเอ่อเขาอะ apply มาที่นี่เพราะว่าเขาอยากไปที่ประเทศจีนนะครับ เออเขาก็เลยแบบมาทำงานเป็นอาสาสมัครที่นี่เพราะว่าจะได้แบบไปที่นู่นเลยผมก็แบบเฮ้ยมันมันมันเป็นเหมือนสิ่งที่ผมคิดเมื่อกี้เลยครับคุณผู้ชมว่า ถ้าเกิดว่าผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าฝึกฝึกภาษาแบบฟรีๆอ่ะผมก็แค่มาทำงานเป็นอาสาสมัครที่นี่ก็คือเหมือนเราแบบเราทำงานฟรีใช่ไหมทำงานฟรีอยู่ที่นี่ได้เดินทางฟรีอะไรเงี้ยเออมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไปแบบนี้เนี่ยอาจจะได้ขึ้นขึ้นฝั่งไหม เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าคือถ้าเกิดว่าเราเหยียบแผ่นดินนะมันก็อาจจะมีเรื่องของวีซ่าอะไรต่างๆเงี้ยเนาะเออแต่ถ้าเกิดมาเป็นมาเป็นท่าจอดเทียบเรือแบบเนี้ยเขาก็จะมีแค่เรื่องของจ่ายภาษีอย่างเนี้ยเดี๋ยวลองให้อ่าคนตัดต่อนะครับ insert ข้อมูลเพิ่มเข้าไปผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากน่าสนใจมากจริงนะทุกคนแบบว่า อยากจะ นำมาอยู่ในรายการดาราร้องไห้ซึ่งเขาไม่ได้เพิ่งจะทำแบบนี้เขาทำมานานแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวประวัติศาสตร์ อีกหนึ่งเรื่องละกันที่เกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ชอบไปในเรื่องของงานหนังสือนะงานหนังสืออยู่แล้วเนาะเราก็ไปที่ศูนย์ในศูนย์สิริกิติ์เพื่อไปงานหนังสืออันนี้ก็เกี่ยวกับหนังสือเหมือนกันซึ่ง ความรู้ ต่างๆที่เรานำมาออกในรายการก็มาจากหนังสือ มันก็ต้องเกี่ยวกับรายการดาราร้องไห้นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องมาอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน ผมได้หนังสือมาสองเล่มแต่ว่าแบบ ผมเศร้าอ่ะ คือทุกคนครับผมอ่ะอยากได้หนังสือ Star Wars กับ Marvel ที่ผมบอกตอนแรกแต่ว่าผมก็ไปเจอหนังสือเกี่ยวกับฝึกภาษาอังกฤษนะครับทีนี้ผมเพิ่งรู้ว่า เขารับเฉพาะ cash only กับ credit card เท่านั้นก็คือรับเฉพาะเงินสดโอ้โคตรเศร้าเลยผมก็เลยต้องเลือกระหว่าง หนังสือ Star Wars ที่เป็นของสะสมกับความรู้ที่ผมต้องฝึกภาษาอังกฤษช่วงนี้นะครับโคตรเศร้าเลย โอเคไม่เป็นไรนะครับก็นั่นแหละฮะ หนังสือสองเล่มนี้ซื้อมาในราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับซึ่ง ถูกมากๆบอกเลยว่าถูกมากก็คุณผู้ชมถ้าเกิดว่า ชอบคลิปนี้นะครับแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์และอยากจะให้ใครมารีบแชร์ย้ำนะครับว่ารีบแชร์เพราะว่าคลิปวิดีโอของผมเนี่ยจะลงในวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วอีกแค่สามวันเนี่ยเรือเขาจะเดินทางออกไปต่างประเทศแล้วนะครับทุกคนก็ขอโทษที่มาช้านะครับก็ผมมามารอบสุดท้ายนะครับใครที่มาเนี่ยรอบสุดท้ายคือสองทุ่มนะครับแล้วสองทุ่มครึ่งคุณต้องรีบไปขึ้นรถเช่นตอนนี้ต้องรีบไปขึ้นรถแล้วครับไปแล้วครับทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการดาราร้องไห้ด้วยหากชอบนะครับผมนะฮะไปครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย